เป็นคลิปนะฮะจากผู้ใช้ Facebook ว่านกกระจิบนกกระจาบฮะ คลิปเหตุการณ์ถูกรถตำรวจนำขบวนรวมถึงรถตู้ของหน่วยงานราชการขับแซงและก็เบียดปาดหน้าอย่างกระชั้นชิดนะฮะจนเกือบจะตกถนนจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปทั่วนะฮะเรื่องนี้ครับทาง Dailynews Online เขาเลยสอบถามไปยังเจ้าของโพสต์นะฮะชื่อว่า คุณพัชรินทร์วิกิตเศรษฐ์ นะครับนี่ฮะก็ได้เผยแพร่นะครับบอกว่า
อือฮึ
เรื่องนี้ดูเหตุการณ์ก่อน ดูก่อนเดี๋ยวจะมีฟังเสียงด้วยใช่ไหมไม่มีฟังเสียงนะอ่ะนี่ฮะ ก็เหตุการณ์เนี่ย
อือฮึ
เกิดขึ้นเมื่อบ่าย 3 โมงของ 12 มิถุนายนเขาบอกว่าเดินทางกลับจากเพื่อนๆนะฮะ
ครับ ครับ
กลับจากจันทบุรีจะกลับเข้ากรุงเทพนะครับระหว่างทางเนี่ยมันเป็น ถนนเส้นรอง เส้นแกงจันทบุรีเส้นรองหมายถึงว่ามี2เลนสวนนะแล้วก็มีอาจจะมีหลายทางหน่อยๆนะก็แคบๆไปปรากฏว่าช่วงที่ขับอยู่เนี่ยมีรถตำรวจนำขบวนรถตู้อีก3คันขับมาจี้ท้ายแล้วก็เปิดไซเรนเหมือนกับว่าหลบหน่อยหลบหน่อยประมาณนี้นะฮะ
ครับ
ตัวเองเนี่ยคุณพัชรินก็บอกว่าไม่รู้จะหลบยังไงเพราะว่ามันมีแค่2เลนสวนไงถ้าหลบก็หมายถึงว่าตัวเองก็ต้องตกถนนหรือว่าตกไหล่ทางไป
ตกถนน
คือลักษณะเนี้ยต้องรอให้ไม่มีเลนรถสวนมา
ครับ
แล้วคุณก็แซงไป อย่างนี้ฮะแต่ปรากฏว่าการไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่า ไม่ค่อยพอใจนะทางรถขบวนรถขบวนเนี่ยไม่ค่อยพอใจนะฮะแล้วพอไม่มีรถที่สวนมา ทางกลุ่มรถนี้ก็เลยแซงแต่ไม่ได้แซงไปแบบปกติอะ เขาเรียกว่าแซงแบบใช้อารมณ์อะ
เบียดเบียดหน่อย
เอาเบียดเบียดหน่อยนะฮะแล้วก็ดูออกว่า เบียดเบียดจริงๆนี่ฮะเดี๋ยวดูใหม่มันจะเริ่มต้นจากรถตำรวจนำขบวนนะฮะแล้วในคลิปเนี่ยก็จะมีผู้หญิงคุยกันว่าประมาณเฮ้ยมันเบียดจริงๆอ่ะมันเบียดเนี่ยแทนที่มันจะไปเลยไงเหมือนมาชะลอนิดนึงแล้วก็นิดนึง เริ่มดูนะ รถตำรวจนะปึ๊บปึ๊บ
ปี๊ด
ปึ๊บเนี่ย
แหมปาดนิดนึง
เนี่ยมาเหมือนหักพวงมาลัยนิดนึงให้ปาดเข้ามานิดนึงรู้ว่าเบียดนี่ครับอันนี้รถตู้อันนี้รถตู้นี่นี่นี่ปึ๊บเนี่ย
อ๋อแสดงว่าคุณผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ได้ ลงไหลทางสักนิดหนึ่งเขาคือเขาก็ยังขับอยู่ในเลนปกติ คือเขาไม่รู้จะหลบยังไงไง
คือบางทีลงหลายทางนี้มันซุดนะ
ฮะ
เพราะว่าเหมือนกับมันถนนรองไงมันอาจจะลงไม่ได้ขนาดนั้นเนี่ยแล้วจริงๆเนี่ย คุณก็ไม่มีสิทธิ์อะไรไปทำเขานะ นี่ฮะคุณก็รอให้ไม่มีรถสวนแล้วก็แซงไปเลยฮะไม่ควรจะต้องมาทำเหมือนกับจะตบเขาอะ คุณพัชรินบอกนะบอกว่า รถเนี่ย รถที่เหมือนมาทำท่าจะตบเนี่ยจนทำให้เซ็นเซอร์ของรถตัวเองเนี่ยทำงานเลยอ่ะคือมันชิดกันมาก
ครับ
ชิดกันเหมือนเกือบชนนะฮะนี่ฮะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะครับบอกว่าการจะขอทางเนี่ย ผู้ที่ขอทางเนี่ย ควร จะต้องทำให้ดีกว่านี้เพราะประชาชนจะต้องเป็นผู้อนุเคราะห์หรือให้ทาง นะครับนี่ปกติประชาชนก็ยอมให้ทางไปก่อนอยู่แล้วแต่กลับมาเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นฮะแล้ว เขาบอกว่ารถ ขบวนนี้เนี่ยมีรถตู้ของสำนักเขียนข้างตู้เขียนข้างรถบอกว่าสปกสสเสือปปาจุดกไก่สฤษีจุด ย่อมาจากสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ฮะ
ปกติ รถนำขบวนเนี่ยเขาจะมีไมโครโฟนนะ เขาข้างหน้าขอความกรุณาหลบนิดหลบชิดซ้าย อะไรเงี้ย อันนี้เปิดไซเรนอย่างเดียว
ครับ นี่ฮะ โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเกิดขึ้นได้นะ
คุณวัชรินทร์นี่ขึ้นเหมือนกันเนี่ยเห็นว่าจะไปแจ้งข้อหา
ไปแจ้งความ
จะเอาพยายามฆ่าเลยนะ
โอ้นี่ฮะ
นะ
คงจะพูดตอนโมโหนะ
พูดตอนโมโหครับ
นี่ครับก็ ไม่รู้ว่าเป็นหน่วยงานของสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แน่นะแต่คนที่นั่งอยู่เนี่ยจะเป็นข้าราชการระดับสูงขนาดไหนก็ไปสอบกันเอาเองก็แล้วกันนะฮะถึงขั้นมีรถตำรวจนำเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะแต่ว่าไปทำอย่างนี้กับประชาชนไม่ได้หรอกครับนะฮะ นะฮะ